สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ใกล้ครบแล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปต่อที่เนื้อหาต่อไปนะคะ เดือนกันยายน 2565 ค่ะ กับราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ 5 คำถามค่ะ เริ่มกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสนับสนุนนะคะ เป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอค่ะ เริ่มกันที่ชาวราศี พิจิกธาตุน้ำคือใครไปเกี่ยวข้องกับใคร นะคะ ก็คือ นะ ในวัยหนุ่มสาวนะคะ การงานนี้ก็ เดินทางไกลมานะคะ เดินทางไกลก็ได้ไป เรียนรู้ศึกษานะคะ อสุรินราหูนะตนเองก็เข้าไปเกี่ยวข้อง กับการได้ พบกับ ความมั่นคงนะคะใน วัยหนุ่มสาวนะราหูความอยากได้ อยากมีอยากเป็นอะไรนะตนเองก็ได้พบกับ ลาภนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ ก็ได้ทำงานทางไกล แล้วก็ได้พบกับคู่นะคะคู่ตัวใหญ่ๆเข้มๆนั่นแหละนะคะ นะเกิดการเปลี่ยนแปลงมฤตยูลี้ลับเร้นลับ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นก็ได้แล้วนะ สมใจปรารถนานะคะแต่ที่ นะยังปรารถนาต่อไปนั้นก็คือ การงานอาชีพนะคะในวัยหนุ่มสาวนะ การเปลี่ยนแปลง ต้อง เริ่มที่ตนเองนะคะ การงานค่ะ คนมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ ต้องมีสติกับสิ่งที่ทำ อย่าไปเอาเปรียบใครนะคะ ใจร้อนหน่อย มุ่งมั่น รีบเร่งนะคะ รีบร้อนใจร้อน ปรารถนาสิ่งใดตามใจตนเองนะคะ ทำอะไรใจเร็วด่วนได้ นะ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ที่ได้มาแล้วก็ได้คู่นะคะคู่ตัวใหญ่ๆเข้มๆนั่นแหละนะคะ การดำเนินชีวิตนะคะไม่เสถียรนะคะโดยเฉพาะ ภาวะเศรษฐกิจนะคะ เมื่อไม่ประมาท นะก็ เก็บการเงินไว้ค่ะอย่าไปก่อหนี้สินนะอันนี้การลงทุน ต้อง ใช้สตินะคะ จะได้ไม่ก่อหนี้ก่อสินอันนี้ก็มีปัญหา กับการลงทุนนะต้องใช้ความสุขุมรอบคอบ มีปัญหากับเพื่อนบ้านนะคะ เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ จากใจร้อนมาก็ใจเย็นๆนะคะ ได้ทำงานที่รักนะคะงาน work from home งานนี้เงียบวังเวงวิเวกวิเวโวนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ได้ทำงานศิลปะเป็นคนสวยคนหล่อมีเสน่ห์นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะท่านกาลเวลา ขอข้าขึ้นฝั่งขนนได้ไหมยังไม่ถึงเวลาของเจ้านะ กาลเวลามาบอกว่าถ้าปรารถนาจะได้ลาภก็ต้องเปลี่ยนแปลงที่ความคิดจิตปรุงแต่งนะจิตฟุ้งซ่านนะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะเกิดแล้วก็ดับดับแล้วก็เกิดใหม่นะเปลี่ยนแปลงที่ ความคิดนะชีวิตเปลี่ยนนะคะการงานนะ ต้อง คิดแล้วลงมือทำนะอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไป อันนี้ก็ได้พบรัก นะ พบคู่แล้วค่ะ วัดเกิดอะไรขึ้นไปเกี่ยวข้องกับนาลันลา ชีวิตที่ผ่านพ้นไป งานอิสระนะคะ ก็มีการเงินพอได้เก็บออมจากผู้คนสัญจรไปมา งานนี้รับผิดชอบในแต่ละวันที่ผ่านไปเป็นคนชอบแต่งตัวนะคะเอาใจวัยรุ่นนะคะ ทำตาม แฟชั่นค่ะตามใจตัว ชีวิตลันลาค่ะการผจญภัยในแต่ละวันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายค่ะ เป็นคนทันสมัยนะคะชอบเดินทางกินดื่มท่องเที่ยวนะ ในแต่ละวันนี้ก็ มีการเงินพอได้เก็บออมใช้จ่ายคนมีเสน่ห์นะคะเนื้อหอมค่ะชอบหว่านโปรยเสน่ห์ มีพลังที่จะหว่านโปรยเสน่ห์นี้ออกไปก็ได้ทำงานศิลปะนะคะ ได้แต่งตัวค่ะเป็นคน เจ้าชู้หน่อยนะ มีเสน่ห์ค่ะงานนี้ก็ได้บริหารเองเลย เกิดอะไรขึ้นไปเกี่ยวข้องกับอะไรคนสวยคนหล่อมีเสน่ห์นะหวานเปรยเสน่ห์ก็ได้แต่งงาน มีบุตรแล้วค่ะการงานนี้ก็มั่นคงในระดับหนึ่งนะคะ มีบุตรนะคะ มีบุตรบริวารมีคู่แล้วนะคะชีวิตเปลี่ยนแปลงแล้ว The Sun นี่ก็การงานนี่ก็ได้ พบกับลาภผลนะ มีบุตร นะฉลองความยินดีก็มีเงินมาใช้ไม่ขาดมือค่ะ นะ การลงทุนการแต่งงาน ก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะคะ ฉลองความยินดีให้กับชีวิต สดใสเบิกบานค่ะกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันนี้ก็ มีการเงินใช้ไม่ขาดมือเหมือนได้ของขวัญของรางวัลให้กับชีวิตในแต่ละวันที่ผ่านไปก็ move on ไปข้างหน้านะคะ คนใจร้อนหน่อยนะชอบเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่น ทำการค้าขายก็มีคนต่างที่ต่างถิ่นนำการเงินรายได้มาให้พอได้จับจ่ายอันนี้ได้คู่ที่มาสนับสนุน ให้มีการเงินใช้ไม่ขาดมือต่อไป คนสวยคนหล่อนะคะ ได้พบกับ การงาน ได้มาจากคนทางไกลมาต่อยอดการค้าก็ได้ลาภนะเกี่ยวข้องกับผู้คนสัญจรไปมานะคะ Where ที่ไหน ที่ลาภผลนะคะ ที่ความคิด วางแผนค่ะเป็นสตรีผู้ทรงพลังชายก็แข็งแกร่งนะคะอันนี้ได้บริหารการงานเกี่ยวกับงานสุขภาพ work from home งานอาหารการกินพร้อมนะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะได้บริหารเอง สร้างบุญ บารมีต่อไปค่ะนะคนมีเสน่ห์นะคะอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรก็ได้แล้วได้ตามที่ ได้ลาภ จากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่การลงทุนการเงินได้จาก พ่อแม่พี่น้องนะคะ ตนเองก็ได้แต่งงานแล้วนะคะได้บุตรค่ะมีบุตรได้แต่งงาน สมใจปรารถนาก็ขยันการงานต่อไป โชคดีความขยันกับการงานงานเกี่ยวข้องกับเลือดลมดีแข่งขันขยันงานนี้ก็เกี่ยวข้องกับสตรีนะคะ งานนี้ก็ได้บริหาร พึ่งตนเองนะคะ งานผู้คนต่างที่ต่างถิ่นมานะคะงานที่ บริหารเอง ก็มีอุปสรรคปัญหาบ้าง ต้องขยันนะคะ อันนี้ก็ใจร้อนรีบร้อนนะคนใจร้อนนะวู่วามหน่อยนะ อดทนข่มกั้นได้ก็ ลดความ ฉุนเฉียวเร่งรีบนะ อดทนอดกลั้นได้นะชนะใจตนได้ก็ไม่มีอุปสรรคปัญหาทางด้านการงานนะก็ได้ บริหารงานต่อไปนะ คนเก่งนะคะอะไรที่ทำงานนี้ได้บริหารเอง แวร์ที่ไหน work from home นะคะ แต่งงานได้บริหารการงานแวดล้อมกับ บริวารผู้มีประสบการณ์นะก็มีการเงินมาเก็บออมในบัญชีนะคะ บริวารนำมาให้ค่ะงานการค้านี่ได้บริหาร ด้วย การคิดแล้วลงมือทำนะคะ ที่ไหน work from home ค่ะ เว้นเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่ที่พึ่งพาตนเองได้ อันนี้ ก็ จะได้เริ่มต้น นะตัดสินใจครั้งสำคัญ นะอันนี้ได้แต่งงานแล้วนะคะเป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายนะ นิ่มนวลนะคะแต่แสดงออกมาแข็ง มือนะ มีอะไรเข้ามากระทบหน่อยก็กระเพื่อมนะหวั่นไหวค่ะ เมื่อไหร่นะ การตัดสินใจ ที่จะ มีคู่นะคะ ก็ได้สมหวังนะ ก็ได้พบกับคนไกลนะตนเอง นะ ในวัยหนุ่มสาวนะ มีคู่วัยนะคะการเดินทางนี้ เดินทางต่างที่ต่างถิ่นนะไปได้ศึกษาเรียนรู้ งานนี้ก็มาต่อยอด เพื่อทำธุรกิจเริ่มต้น เป็นเจ้าของธุรกิจเอง แล้วก็มี การเงินเข้ามาเก็บออมนะคะ เมื่อไหร่ เมื่อเก็บออมแล้วก็ เริ่มต้นคิดที่จะตัดสินใจมีบุตรหลานบริวารมีบุตรนะคะ มีบุตรหลานบริวารแวดล้อมนะคะ บุตรหลานบริวาร สัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะญาติเยอะนะคะ พบกับคนไกลที่มีบุตรหลานบริวารมากมาย ก็ได้พบกับท่านพี่นะคะการเวลานำพามาให้นะ ท่านพี่นั้นก็เป็น คนตัวใหญ่ๆเข้มๆนะคะทหารตำรวจนักปกครองนะคะนำลาภมาให้ค่ะ ได้แต่งงานกับ คนที่ พูดน้อยต่อยหนักนะ มีบุตรหลานบริวารร่วมกันนะตั้งแต่ มีคู่ทำให้ชีวิตได้เปลี่ยนแปลงอีกครั้งตั้งแต่มฤตยูลึกลับย้ายตั้งแต่วันที่7เดือน7ยาวไป7ปีนะตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับคู่นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะการมาเจอกันเป็นเรื่องของ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนี้เกิดแล้วนะมีบุตรหลานบริวารมีคู่นะคะ แล้วก็ได้ บริหารการงานเองนะโดยการมีคนรักคอยสนับสนุนค่ะ มีบุตรหลานบริวารร่วมกัน คู่เขาก็ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเข้มๆนั่นแหละนะคะสมใจปรารถนาค่ะ วายทำไม ด้วยประสบการณ์นะคิดนะปาฏิหาริย์จะไม่ปรากฏถ้าคิดแล้วไม่ลงมือทำอันนี้คิดแล้ว ฝันแล้วลงมือทำนะความอดทนก็ต้องเริ่มต้นอีกครั้งนะคะ ลาภผลจึงจะเกิดขึ้นนะลาภผลกับกรรมะ นะการกระทำปัจจุบันกรรม อาชีพนะคะ การเดินทาง ไปทาง แถบเอเชียใต้นะคะ ไปติดต่อสัมมนาเพื่อนำมาต่อยอดค้าขายก็สำเร็จสมใจปรารถนา อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรราหูเนี่ย พุธราหูเป็นศัตรูกันอันนี้ พูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากต้องคิดก่อนพูดนะคะ นะไปเกี่ยวข้องกับ กามะการกระทำคำพูดนะทำให้ได้ลาภนะแต่ราหูเนี่ยตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับมัน สืบทอดมายาวนานแล้วนะคิดดีพูดดีทำดีก็จะได้ดีนะคะ นะราหูนี่ก็ไปได้ความมั่นคง การเดินทางการเปลี่ยนแปลงปฏิวัตินะก็ได้พบกับการงานที่ ด้วยความปรารถนาสมใจปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็นไรอันนี้ก็มีเสน่ห์จริตยั่วยวนนะคะความอยากนี้ ยังไม่สิ้นสุดนะคะต้องบริหารด้วยความคิด ก็จะได้พบกับความมั่นคงนี่ก็ได้พบคู่นะคะ why ทำไมนะคะก็ต้องเริ่มต้นที่ความคิด คิดแล้วลงมือทำก็ได้พบกับท่านพี่นะทหารตำรวจนักปกครองนะได้คู่ที่ตัวใหญ่ๆเข้มๆนั่นแหละสมใจปรารถนานำพาซึ่งปาฏิหาริย์ปรากฏคิดแล้วลงมือทำอันนี้ก็ได้พบกับท่านพี่นะเข้ามารักจริงนะ น้องปรารถนาอะไรนะคุณแฟนปรารถนาให้พี่จัดให้หมดเลย มีวัตถุนิยมอะไร คิดดีเข้าไว้นะคะได้ครบแล้วไม่ควรอยากจะมีอะไรอีก อย่าไปขยายผลนะคะ หรือคู่ที่ดีค่ะ ชีวิตลงตัวแล้วแบ่งการเงินรายได้เข้าบัตรการหนุนบุญกุศลด้วยนะ พบรักกับสายเปย์ค่ะ มั่นคงแล้วค่ะ ธุรกิจเล็กๆ สิ่งเล็กๆที่เริ่มต้นทำด้วยรักนะคะ สมใจปรารถนาค่ะ ธุรกิจมั่นคงนะคะ ชีวิตเปลี่ยนแปลงก็เพราะว่าได้พบกับ ท่านพี่นะคะนะ ไม่ต้องไปมีปัญหากับ ผู้นำชุมชนใดๆอีกนะคะ เพราะว่ามีครบทุกอย่างแล้วนะ การงานก็ลงตัวฉลองความสำเร็จธุรกิจเล็กๆที่ทำด้วยรักนะคะ บริหารความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ แพชั่นโลกเป็นสีชมพู ส่งเพลงลอยลมไปถึงเพื่อนบ้านนะคะ Communication ติดต่อเชื่อมโยงกันต่อไปค่ะ Freedom อิสระเสรีเหมือนนกน้อยโบยบินออกจากกรงขังสู่โลกกว้างนะคะ อันนี้อย่าตกเป็นเหยื่อทาสอารมณ์ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ เพราะเจ้ากรรมนายเวรก็คือตัวเราเองนะ